สวัสดีค่ะ วันนี้มารับน้องหญิงค่ะเพิ่ง landing จากอินชอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้ว พร้อมสวยใช่ไหมอ่ะสวยอยู่แล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ สวยได้อีก
สวยอีกเราไม่หยุดเนาะเราอย่าไปหยุดเนาะเราเล่าให้ฟังก่อนน้องหญิงเคยมารับบริการจากพี่อลิซาเบธ
สวยได้อีก <laughs> ค่ะ ใช
ก่อนโค่วิดเนาะ
ค่ะก่อนโควิด
ทำอะไรตอนนู้น
ทำโครงหน้า3 จุด
เลยใช่ไหมเออคราวนี้มาทำอะไรคะ
หมดเลย ทำมาเก็บรายละเอียดที่พอดึงแล้วมันก็จะให้มันตึงขึ้นใช่ไหมตัดแล้วมันก็แบบ
ให้มันตึงขึ้ น
อืมมันจะเป๊ะ
คือรู้สึกว่าเนื้อมันเหลือนิดนึงใช่ไหมคะมาเก็บงานเนาะ
ค่ะใช่ เก็บงาน
แล้วก็ยังไว้ใจให้พี่อลิซาเบธดูแลทำไมอะมันดียังไงเหรอคนเนี้ย
ใช่ ก็ดีทุกอย่างเลยเหมือนแบบมันคุยแล้วก็รู้ใจรู้กันหมดแล้วอะไรเงี้ย
นั่นไง อืมอืมอืม
ใช่ คุยได้หมดปรึกษาได้หมดนะคะแล้วพี่เขาก็อยู่เกาหลีมานานพูดภาษาเกาหลีได้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืมอืม
เออ
ไม่เปลี่ยนใจแล้ว
ใช่ไม่เปลี่ยนใจใช่
เอาคนนี้แหละ โอ้ ขอบคุณค่ะมาติดตามความสวยของน้องหญิงกันต่อนะคะ